การ เจมส์รู้สึกยังไงครับในการได้มาพักผ่อนวันนี้
รู้สึกสนุกมากครับ
โอ้โห กลับไปคงจะได้ปลาหมอสีเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ งานนี้ ต้องเขี่ยปูนไปอัดให้เต็มแบบเลยเจมส์เต็มขอบมันเลย แรงกว่านั้นอีก อ่าฮะ เอาให้มันไปเต็มขอบให้ได้ เอาละครับ Happy New Year นะครับ Merry Christmas ในวันหยุดของพวกเรา หมดหรือยังกระบะแรก
หมดแล้วครับ
โอเค
เออ เฮ้ยช่วยผมหน่อยดิ
เอาละ จะมาตายตอนจบ
บอกให้เดินระวัง
โอ้โห ช่างฉาบของเรา สองมือเลยครับงานนี้ มือเดียวไม่พอ
เวลาเดินยกขาสูงๆหน่อย นี่
โอ้โห ฝีมือไม่ธรรมดาเลยครับ การตกแต่ง นายช่างใหญ่ของเราว่าไงครับ
ร้อน
เอา
ข้างในร้อนแล้ว
โอ้โห เรียบเนียน แจ๋วเลย อ่า ทำต่อไป